6:30ที่นัดกันไว้ยังไม่มีใครมาเลยนะครับมากันอยู่3คนนะครับ
2 วันครับ
2 วัน จริงไหมเนี่ย ฮะหวังผลที่เท่าไหร่ครับ
แชมป์ครับ
แชมป์นะครับโอ้โหวันนี้
อันนี้ตื่นยังครับ
ไม่
และก็ต้องมีการยุทธศัพท์ช่วงดึกด้วยครับตอนหัวค่ำก่อนนอน
ก็ระวังตัวให้ดีอย่าดื้อให้มากนักนะคะ
ก็พอได้อยู่ครับบางอันก็อร่อยบางอันก็ไม่อร่อยครับ
กินคนเดียวอร่อยไหม
อร่อยมากครับผม
นะครับกินคนเดียวนะไม่แบ่งใครเลย
ไม่ชอบเมนู
ไม่ใช่ทุกนาทีทุกวินาทีมันสำคัญห้ามคุยกับกรรมการห้ามเถียงกับกรรมการ
พวกคุณนะ มีของดีอยู่ในตัวมีความสามารถทุกคนมีหมดโค้ชมองว่าคุณสามารถที่จะชนะได้ สวัสดีครับวันนี้เช้ามากเลยครับเรามากันที่ดอนเมืองนะครับเดี๋ยวเราไปไหนกันครับ
เวียดนามดานังครับ
อ๋อเราจะไปเวียดนามนะครับแล้วตอนนี้นะครับ 6:30ที่นัดกันไว้ยังไม่มีใครมาเลยนะครับมากันอยู่3คนนะครับกิโลครับตื่นยังครับ
ตื่นแล้วครับ
กิโลเตรียมความพร้อมกับรายการนี้มากี่วันครับ
2 วันครับ
2 วัน จริงไหมเนี่ย ฮะ แล้วอ๋อหลายอาทิตย์นะครับแล้วซ้อมกันครบทีไหมครับ
ครบบ้างไม่ครบบ้างครับ
ครบบ้างไม่ครบบ้างต่างคนต่างติดภารกิจเราหวังผลไหมครับรายการนี้
หวังครับ
หวังว่าประมาณที่เท่าไหร่ดีครับ
ติด1 ใน 3ครับ
1 ใน 3นะครับโอ้เราไปกับโค้ชอะไรครับ
วันนี้ผมไปกับโค้ชโจเซฟครับ
อ๋อไปกับโค้ชโจเซฟนะครับแล้วต่อมาโอ้โหสวัสดีครับเรามาพบกับน้องอานะนะครับอานะครับตื่นยังครับ
ตื่นแล้วครับ
วันนี้ตื่นกี่โมงครับน้องตื่นตั้งแต่ตี 5หวังผลที่เท่าไหร่ครับ
แชมป์ครับ
แชมป์นะครับโอ้โหวันนี้ พกความมั่นใจมาเต็มร้อย
แม่นานาบอกถ้าไม่ได้แชมป์ไม่ให้กินข้าว
ไม่ได้แชมป์ไม่ได้กินข้าวนะครับแม่นานาแต่ผมว่าไก่ทอดรอบนี้ต้องหลายกล่องแน่ๆครับ
ผมจะถามโค้ชว่าโค้ชกินข้าวหรือยังครับ
โค้ชจะไม่กินเลยครับหาคนไปกินด้วยใช่ไหมครับ โอเคครับได้เดี๋ยวเราข้างบนมี KFC ครับรุ่นนี้ต้องกินไก่เท่านั้นครับ
เรามาอยู่กับน้องอาร์ตี้นะครับ
ทำอะไรบ้าง
รู้สึกไงบ้างครับ
ตื่นเต้น
อันนี้ตื่นยังครับ
ไม่
วันนี้มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100%
U10 ปีนี้จะได้ที่เท่าไหร่
ที่1
นี่มีความมั่นใจพกมาเต็มร้อยรู้สึกยังไงครับกลุ่มนี้ที่ได้ไปเวียดนาม
ดีใจ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ง่วง
สวัสดีครับ ผมชื่อคินครับ
มาจากทีมอะไรครับซีซั่น2
สยามเลเว่นครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ไปเวียดนามครั้งนี้
รู้สึกว่าตัวเองโชคดีแล้วก็อยากไปเล่นกับทีมอะครับ
แล้วตอนนี้เรามาอยู่กับโค้ชหมงนะครับ
ครับ สวัสดีครับ น้องอานะครับ กับน้องเมโทรครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่จะได้มาเป็นโค้ชของเด็กๆ YBL
รู้สึกดีใจมากเลยครับ คิดว่าเราไปเวียดนามตอนนี้เราจะมีปัญหาเรื่องอะไรเยอะที่สุด
เด็กติดเกมครับ
คิดเหมือนกันเลยครับ
เดี๋ยวตากล้องแพนกล้องไปตรงนู้นนะครับ แพนกล้องไปแถวนู้นนะครับ
เราเรียกว่าเด็กติดเกมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เด็กติดเกมไม่สนใจอะไรเลย
เราไม่แข่งบาสแล้ว
ไม่แข่งแล้ว เล่นเกม
เล่นเกมดีกว่า
สวัสดีครับ ผมโค้ชต้นครับผมดูแลน้องๆในรายการแข่งขันบาสเกตบอลที่ประเทศเวียดนามในรุ่น U10 ครับผม
โค้ชรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่จะได้คุมน้อง
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้รับโอกาสในการให้มาดูแลน้องๆในรุ่น U10 ที่จะไปแข่งขันที่เวียดนาม แล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
ๆ แล้วมีการจัดการยังไงบ้างครับ ที่จะคุมน้องๆให้อยู่นิ่ง
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใช้เสียงเข้าสู้ครับ <laughs> และก็ต้องมีการยึดโทรศัพท์ช่วงดึกด้วยครับตอนหัวค่ำก่อนนอน
ๆ ขออีกเรื่องหนึ่งครับ
ได้ครับ
ถ้าโค้ชได้คุม U12 โค้ชจะเลือกตัวยังไงครับ
ถ้าโค้ชได้ดูแล U12 โค้ชก็จะเฉลี่ยการลงเล่นให้กับทุกคนได้ลงเล่นเท่าๆกัน เพราะทุกคนมีความสำคัญหมดในทีมเรา เพราะฉะนั้นทุกคนต้องได้เล่นแบบเฉลี่ย rotate ได้เล่นเท่าๆกัน ก็จะได้ประสบการณ์จากการที่เราเดินทางไปแข่งที่ประเทศเวียดนามครับผม
ต่อไปนะครับเราจะมาสัมภาษณ์แม่ๆของน้องๆครับ สวัสดีครับ รู้สึกยังไงครับที่ลูกคุณได้มาแข่ง YBL ครับที่เวียดนาม
ดีใจสิครับ
คิดว่าคุณแม่จะนอนไหมครับ
คงไม่ได้นอนนะครับ น่าจะท่องดานังทั้งคืนเลย
เดี๋ยวเจอกันที่ดานังครับ ตอนนี้เขาเรียกไปแล้ว ไปแล้วครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ
Hi, everybody, ladies and gentlemen, and YBL Baller, welcome to Vietnam!
คำทักทายของประเทศเวียดนามเมื่อกี้เราพูดกันแล้วคำว่าอะไรครับน้องๆ Xin อะไร Xin chào หรือ 你好 จากโรงแรมไปสนามไม่เกิน 10-15 นาที ส่วนน้องๆที่ไม่ได้มีผู้ปกครองเดินทางมาด้วย อันนี้ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับ ดูแลตัวเองเป็นพิเศษ
จินเจ้าครับ วันนี้เราอยู่กับโค้ชมิวเป็นโค้ชที่คุม U13 หญิง
โค้ชมิวค่ะ คุม U13 หญิงกับโค้ชหมิวค่ะ โค้ชหมิวเป็น head ค่ะ เป็นผู้ช่วยโค้ชหมิว
แล้วรู้สึกยังไงได้บ้างครับที่ได้มาเป็นโค้ช
อ๋อรู้สึกน่าตื่นเต้นค่ะ ได้มากับพวก you ด้วย มาคุมพวก you อีกทีนึงนะคะ ก็ระวังตัวให้ดีอย่าดื้อให้มากนักนะคะ
ทายของคนเวียดนามนะคะ ถ้าเจอกันก็ Xin chào นะคะ ชื่อไทยก็ได้ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแคนดี้นะคะ จะเป็นคนดูแลทุกทีมงาน ของ YBL นะคะประมาณ 10-15 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบฮอตพอตนะคะ ลวกเอาค่ะนะ
และตอนนี้มากินข้าวครับ เห็นพี่ไกด์เขาบอกว่า ร้านไซก้อนเนี่ยเป็นร้านชาบู เป็นคนละหม้อเลย มาดูกันนะครับว่าจริงหรือเปล่า
เมื่อกี้ผมกินข้าวครับ ก็พอได้อยู่ครับ บางอันก็อร่อย บางอันก็ไม่อร่อยครับ แล้วก็จะมีการแสดงครับ ผมว่ามันก็ เพลงเพราะดีแต่ คนเต้นก็ตลกอยู่ครับ
ตอนนี้จะเตรียมตัวกลับโรงแรมกันแล้ว เพื่อเตรียมตัวแข่งในวันพรุ่งนี้ครับ ตามมาครับ พี่วานครับ กินคนเดียวอร่อยไหม
อร่อยมากครับผม
นะครับกินคนเดียวนะครับไม่แบ่งใครเลย มาน้องๆสองคนนี้ เป็นไง อร่อยไหมอิ่มไหม
เออ อิ่มมาม่า
อร่อยไหม
อร่อย ไม่ชอบสักเมนู อิ่ม
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยมากครับ
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย อร่อย
อิ่มอร่อยมาก
เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมครับ บ๊ายบาย
เป้าหมายของเราที่นี่คืออะไร
แชมป์ครับชนะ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 
โอเคโค้ชดีใจที่ทุกคนพูดแชมป์แต่ขอให้เล่นเต็มที่ 100% ใช่ไหมเนี่ยถ้าเราเล่นถึงคุณภาพของเรา เรามีโอกาสเป็นแชมป์แน่นอน บางคนเมโทรอานะอินทัชเขามาแข่งเขาเคยเจอหลายทีมแล้วนะที่เวียดนาม เขารู้คุณภาพที่เราจะเจอแต่เราต้องพร้อม ไม่ใช่แค่ทุกเกม ไม่ใช่ทุกนาที ทุกวินาทีมันสำคัญเข้าใจไหมเราเป็นตัวแทนของลีกเรา กับเรื่องกรรมการด้วยห้ามคุยกับกรรมการ ห้ามเถียงกับกรรมการโค้ชโจไม่เคยโดนเทคนิคเลยในชีวิตยกเว้นที่เวียดนาม ไปที่โต๊ะแค่ถามฟาวเขาบอกว่าขอกลับไปที่ bench ผมบอกไม่เราต้องการมันสำคัญเหลือเวลา 2 นาที ถ้าไอ้คนหนึ่งเขาฟาวเอาเขาจะออกจากเกมใช่ไหมเนี่ย แล้วก็โค้ชโจโดนเทคนิคฮะ ไม่โดนไล่ออกแต่โดนเทคนิค ก็เสียลูกโทษ ถ้าเราเสียลูกโทษใน moment ที่สำคัญ เราจะหายโมเมนตัมหายจังหวะของเรา โอเคนะโค้ชแค่อยากทุกคนเตรียมตัว อันนี้มันการแข่งซีเรียสในลีกเราใช่ไหมเนี่ย มันมีกี่คน พูดถึง 12 ใช่ไหมใน 120 คน 9 คนเนี่ยมันเป็นชุดที่เป็นตัวแทนของลีก เราโชคดีที่เรามีโอกาสที่จะเนี่ยเป็นตัวแทน ก็เป้าหมายของเราคืออะไร แชมป์ปะ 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 โอเค let's go อานะ YBL Thailand
YBL
Thailand
พวกคุณน่ะ มีของดีอยู่ในตัว มีความสามารถทุกคนมีหมดในตัวเอง เข้าใจปะ โค้ชมองว่าคุณสามารถที่จะชนะได้ คุณได้เล่นกับพี่ 13 ปีถูกไหมผู้หญิงแพ้แค่1คะแนน จริงๆคุณชนะด้วย ถูกไหมครับ
ครับ
แปลว่าคุณสามารถที่จะชนะใครก็ได้ ถ้าคุณตั้งใจ แล้วเรื่องสิ่งที่โค้ชขอหลังจากวันนี้คือหลัง 2 ทุ่มครึ่งโค้ชจะไม่ให้เล่นมือถือแล้วนะครับทุกคนครับโค้ชขอมือถือครับ
เก็บไว้กับแม่ผมนะบ้า
และแท็บเล็ตไม่ได้
เดี๋ยวให้แม่เอามาให้
ผู้ปกครองทุกคนรับทราบว่าต้องมาให้โค้ชหมดเลย
ในเกมของวันพรุ่งนี้ มันจะต้องแบ่งเป็น 2 ชุด
เหมือนวันเดียว
คล้ายๆ YBL ในวันพรุ่งนี้ อันนี้คืออะไร แผนอะไร
หนึ่งไอไดมอนด์ สองลาย
ส่งบอลนี่ ตัวนี้วิ่ง
ตัวนี้สกิน
อันนี้ทุกคนซ้อมมาหมดแล้ว
เย้แต่เหลือลายครับผมไดมอนด์ด้วยไดมอนด์ด้วย
เริ่มต้นที่โพส
ตอนอยู่บิ๊กแมนมาก
ให้ได้ให้ถ้าให้ไม่ได้ขึ้นมาสกีแบบนี้นะครับ
ขอตัวหน้าคนนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอ
คือน้องๆของเราอะนะครับของรุ่น U10 นะครับตอนนี้ผมว่าในเรื่องของสภาพจิตใจเขาดีมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูเกมวันพรุ่งนี้กันว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ผมว่าน่าจะสนุกพรุ่งนี้ครับ
ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ครับ ที่ได้โอกาสมาแข่งที่เวียดนาม ผมคิดว่า U12 น่าจะมีโอกาสได้แชมป์นะครับมีเด็ก 3 คนที่มีประสบการณ์แล้วมาแข่งที่เวียดนาม เจอนี่วันนี้ง่ายมากครับ โชคดีที่ได้เดินทางกับโค้ชนิว เราได้เหมือนวางแผนด้วยกันโอเคสำหรับ U13 ผู้หญิงเล่นยังไงบ้าง U12 เล่นยังไงบ้างสำหรับเด็กหลายคนนี่จะเป็นครั้งแรกที่เขามาแข่งเหมือนต่างประเทศใช่ไหมครับเนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่เขาได้เหมือนเปรียบเทียบ skill ของเขากับเด็กที่เวียดนาม ทุกคนที่ได้เคยมาแข่งต่างประเทศใช่ไหมครับเนี่ยเวลาเขากลับมาไทยได้เห็นพัฒนาชัดเจนนะครับทุกคนบอกว่าวันนี้ผมถามเด็กทีมเราทุกคนโอเค เป้าหมายของเราที่นี่คืออะไร ทุกคนบอกว่าอยากเป็นแชมป์ก็จริงๆผมดีใจมากๆที่เด็กตั้งใจ